ท่านผู้ชมบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมคลิปนี้มันออกมาช้าผิดปกติ นั่นก็เพราะว่า ผมติดบัวใครยังไงล่ะก็ของเขามันดีจริงอ่ะ แล้วเนื้อเรื่องมันก็สนุกมากด้วย ผมก็เลยติดงอมแงมเลยทีนี้ ก็เลยคลิปนี้ก็เลยออกมาช้ากว่าปกตินิดนึงนะท่านผู้ชม โอเค กลับเข้าสู่วิดีโอ โอเคท่านผู้ชมก่อนที่จะเริ่มวิดีโอเนี่ยผมก็จะขอแนะนำตัวละครทั้งสองตัวละครก่อน ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อคลิปนี้เป็นอย่างมาก ก็คือด็อกเตอร์ซีนอนกับเอ่อ จี ดี เอ หรือว่า Global Defense Army ใช่แล้วซึ่งเริ่มจากด็อกเตอร์ซีนอนกันเลย ด็อกเตอร์ซีนอนโผล่มาครั้งแรกตอน Christmas Nightmare ซึ่งมาแทน Ad Visitor คือเป็นผู้บรรยายแทน ใช่ว่าเว็บนั้นจะมีอะไรมามั่ง ซึ่งบทบาทของเธอก็มีแค่นั้นนั่นแหละ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่า จี ดี เอ อันที่จริงมันไม่ใช่ตัวละครหรอกมันเป็นองค์กรทางการทหารมากกว่า ที่ได้ทำการทดลอง super soldier blah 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 ซึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้พูดที่หลัง โอเค งั้นเราไปเริ่มทฤษฎีแรกกันเลยดีกว่า ทฤษฎีที่ว่า Tower Defense X กับ Tower Battle อาจจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน โอเค เดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนว่า Tower Battle คืออะไร Tower Battle คือ map แนว Tower Defense เหมือนกับ Tower Defense X ซึ่งมีโมเดลคล้ายๆกัน ใช่แค่นั้นแหละ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าบอส Revived Boss หนึ่งกับ Revived Boss สอง มันมาจากอ่า Tower Battle หรือว่ามีส่วนที่คล้ายๆกัน แต่ผมว่ามาจาก Tower Battle แหละ แล้วก็เรียวกันก็มีแรงบันดาลใจหรือว่าจอร์โรบอกเขาเอามาจาก Tower Battle ก็ไม่รู้แต่มันเหมือนกันมากเลยท่านผู้ชม ซึ่งมันก็อาจจะหมายความว่า Tower Defense X กับ Tower Battle อาจจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันก็ได้ แต่แค่อยู่กันคนละเวลาเท่านั้นเอง เพราะว่าเทคโนโลยีของ Tower Defense X มันค่อนข้างล้ำยุคกว่า Tower Battle เป็นอย่างมาก แล้วบอสที่มีชื่อว่า Void ที่มาจาก Tower Battle ก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับ Calamity ด้วยครับโจก็ดูรูปภาพนี้เอาแล้วกัน นี่คือ Void แล้วก็นี่คืออ่า Calamity ตอนเขาเรียกว่าไง Early Access เหรอช่วงช่วงแรกของการออกแบบใช่ซึ่งมันเหมือนกันมากๆ และนี่ก็คือ Calamity ในปัจจุบัน ซึ่งเราจะจะสังเกตว่าตรงหน้าอกของมันจะมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเหมือนเลขสี่ซึ่งแล้วก็มีหลุมเข้าไปข้างใน ซึ่งวอยก็มีเหมือนกันมีอัญมณีอยู่ตรงกลางอก ใช่ นั่นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ Calamity อาจจะเป็นวอยที่อัญมณีหายไป แล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นลักษณ์สัญลักษณ์เลขสี่อะไรสักอย่างแทน ทฤษฎีที่สองเพื่อนของดรซีนอน ในเซิร์ฟดิสของ ที เอ็กซ์ จะมีห้องที่มีชื่อว่า ที ดี เอ็กซ์ Blade อยู่ ซึ่งในห้องนั้นจะมีทั้ง Concept Art และก็ Leak อยู่ ซึ่งมีนักวาด Concept Art คนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ็ม อาร์ พี ซึ่งเขาได้วาดสองรูปภาพนี้ขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าจอห์น Roblox ให้เขาวาดสองรูปนี้ขึ้นมาหรือเปล่า ใครรู้ก็ช่วยบอกในคอมเมนต์ด้วย ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงกลางรูปภาพจะมีหินรูปสัญลักษณ์เหมือน Calamity อยู่ ซึ่งทำให้ผมคิดทฤษฎีหนึ่งได้ก็คือดรซีนอนใช้เพื่อนของเธอคนนี้ที่มันอยู่ทางด้านซ้ายเป็นเครื่องสังเวยให้กับ Calamity เพื่อ summon Calamity ออกมาให้สู้กับ จี ดี เอ หรืออาจจะเกิดการทดลองผิดพลาดที่ทำให้เพื่อนของดรเซนอนกลายเป็น Radioactive แล้วก็ summon Calamity ออกมาอาละวาดเหมือนกับในรูปภาพอันนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าเอ่อลูกน้องของ Calamity กำลังต่อสู้กับเอ่อศัตรูที่อยู่ภายในโหมด Endless ตอนต้นเกม ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดในด่านที่มีชื่อว่า Research Base ก็ได้ ที่ดรซีนอนกับเพื่อนของเธอกำลังทำการทดลองอยู่ ทฤษฎีที่ สาม สาเหตุที่ดรซีนอนเกลียด จี ดี เอ และ Advisor ในโหมด Endless Mode จะมีซอมบี้ที่มีชื่อว่า Contain กับ Prisoner ซึ่งชื่ออื่นก็มีเยอะแยะ แล้วทำไมต้องเอา Contain ได้แปลว่ากักกันกับ Prisoner ที่แปลว่านักโทษมาตั้งเป็นชื่อ Enemy แบบนี้ นั่นทำให้ผมคิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาได้ว่า จี ดี เอ อาจจะทำโครงการ Super Soldier โดย Contain กับ Prisoner เป็นตัวทดลองที่ผิดพลาด แล้วนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมดรซีนอนถึงเกลียด จี ดี เอ ทฤษฎีที่ สี่ Eradicator Mark หนึ่ง และ Mark สอง เคยเป็นของ จี ดี เอ มาก่อน ถ้าท่านผู้ชมสังเกตที่รูป Eradicator Mark หนึ่ง กับ Mark สอง ให้ดีๆเนี่ย มันจะมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงหน้าอก ซึ่งรูปสามเหลี่ยมอันนี้จะไปตรงกับรูปสามเหลี่ยมในด่าน Abyssal Line ซึ่งเป็นที่ที่อยู่ใน trailer ของอ่า Endless Mode ซึ่งรูปสามเหลี่ยมอันนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนองค์กร จี ดี เอ ก็ได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าดรซีนอนอาจจะขโมย Eradicator Mark หนึ่ง และ Mark สอง เอาไปเสริมกองกำลังตัวเองก็ได้ หรือเอาไปเป็นหนูทดลองในรุ่นของ Mark สี่ ก็ได้ ทฤษฎีที่ ห้า การบุกทำลายสายการผลิตของ จี ดี เอ ในด่าน Abyssal Line อีกแล้ว ถ้าท่านผู้ชมสังเกตด้านบนของเรามันจะมีชิ้นส่วนของ Eradicator ส่วนตัวกับส่วนหัวอยู่ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า Mark เท่าไหร่ ซึ่งมันจะเป็นด่านเดียวกับใน trailer ของ Endless Mode ใช่ ซึ่งมันนานมาแล้วแหละ ซึ่งในตอนท้ายของแอนิเมชันก่อนที่จะไปตรงของ gameplay เอ่อเราจะเห็นว่า Apex Predator กับไอ้เก๊กหล่อกับไอ้ฟันเหยินมาบุกฐานของ จี ดี เอ ที่กำลังทำสายการผลิตของ Eradicator ทฤษฎีที่ ห้า สาเหตุที่ดรซีนอนออกจาก จี ดี เอ อย่างที่เรารู้ๆกันว่าดรซีนอนสร้างซอมบี้ขึ้นมาเพื่อมาทำลาย จี ดี เอ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าดรซีนอนเก่งในการทำ Humanoid ซึ่งมันก็ไปขัดกับ จี ดี เอ ที่ จี ดี เอ ถนัดในการสร้างอาวุธมากกว่าการสร้าง Humanoid และบวกกับการทดลองการสร้าง Super Soldier ที่ผิดพลาดของ จี ดี เอ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดรซีนอนออกจาก จี ดี เอ แล้วก็มาทำลาย จี ดี เอ แทน โอเคสำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้ว ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าการพากย์มันยากขนาดนี้ว่าผมทำเป็นชั่วโมงเลย เออคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆ ซึ่งถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายแค่คุณมาดูคลิปนี้ผมก็ใจฟูแล้ว